มีไผได้มาลองแล้วหรือยัง อาหารสไตล์เม็กซิกัน อยู่ฮ้านเพิ่นจะมีแค่สามเมนูเท่านั้น มีนาโช ทาโก้ และก็เคซาดิลา ถึงเมนูจะมีหน่อยแต่ก็แซ่บแซ่บ เป็นฮ้านน้อยๆ ตั้งขายอยู่แคมทาง ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกโชน บ่ได้เปิดมาດົນเด้อ แต่ว่าพายุเข้าฮ้านเพิ่นก็เลยมุ่นอุ้ยปุ้ยแบบนี้ และอยู่ฮ้านเพิ่นก็มีแค่สองโต๊ะเท่านั้น ในช่วงที่แอดไปพอดีลูกค้าเข้าก็เลยได้เอาโต๊ะตั่งมากางเอง ตั้งแต่ซื้อโต๊ะกับตั่งมาหาก็ได้ใช้เต็มที่กับมื้อนี้ล่ะทุกคนเอ๋ย และขอบอกไว้เลยว่าอยู่ฮ้านเพิ่นนี่หลักๆ จะเป็นเมนูที่เฮ็ดจากซี้นงัว และก็จะมีผักขมอบชีส และที่เห็นอยู่นี่ก็จะแม่นเคซาดิลา เป็นพิซซ่าสไตล์เม็กซิกัน แอดน่ะกินบ่ได้ดอก แต่กะถ่ายมาให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันซื่อๆ กำลังยั่วให้เจ้าของฮ้านเฮ็ดเป็นซี้นหมูกับซี้นไก่นำ และตัวนี้แม่นของแอดเด้อ เคซาดิลาผักขมอบชีส เปิดฮ้านกินได้แค่นี้แหละทุกคนเอ้ย วาสนาก็ได้ หลังจากใส่แล้วเพิ่นก็จะเอาแป้งมาโปะหน้าอีกเทื่อนึง เมื่อสุกได้ทีแล้วก็จะตัดเป็นเปียงให้สี่เปียงตามที่เห็นนี่แหละจ้า จัดใส่ถาดมาให้แบบง่ายๆ บ่ต้องอีหยังมากมาย แม่นไผจะไปกินก็ระวังลวกปากเด้อ ฮ้อนคักเลยแหละ แต่ว่าแอดน่ะขั้นเทพแล้วกินได้สบาย รสชาติจะมีความหวานจากผักขมและความนัวจากชีส กินคู่กับซอสของทางฮ้านแล้วแม่นเข้ากันอำลำอำลำ แซ่บส่ำใดก็บ่ฮู้แหละ ฮู้แต่ว่าได้สั่งมาเบิ้ลสองแผ่นจ้า ส่วนสองเมนูนี้จะแม่นของเจ๊ใหญ่ สั่งมาเบิ้ลสองเลยทั้งนาโซและก็ทาโก้ แอดน่ะโคตรอยากกินเลย แต่ก็ได้แค่กลืนน้ำลายตาม เพราะว่าเป็นซี้นงัว ทาโก้จะเป็นแป้งกรอบๆ กินคู่ใส่กับซอสอะโวคาโดและแฮ่งแซ่บไปตื่ม แอดน่ะโคตรอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงตอนเจ๊ใหญ่กัดขนาด แต่ว่าลมแฮงๆ เสียงมันแซว เปิดให้ฟังบ่ได้ บาดนี้ก็มาต่อกับเมนูสุดท้าย นาโช ด้านลุ่มจะเป็นแผ่นซิปกรอบๆ น่าจะเป็นรสบาร์บีคิวนี่แหละทุกคน แซ่บดีได้ เอามาคุ้ยกินกับซี้นงัวและกะชีสที่เบิร์นมาแบบยืดๆ เข้ากันเข้ากัน ถ้าอยากฮู้ว่าแซ่บขนาดใดก็ลองไปซิมเองก็แล้วกันนะจ๊ะ ฮ้านเพิ่นจะเป็นตู้น้อยๆ ตั้งอยู่แคมทาง บ่มีฝาดอกทุกคน เปิดขายทุกมื้อตั้งแต่ 5 โมงแลงจนฮอด 9 โมงแลง แต่ว่า 7 โมงนี่ก็ขายหมดละเด้อ สำหรับวันอาทิตย์ถ้ามื้อใดข้าไปเล่นก็แม่นบ่ได้เปิดฮ้าน ละฮ้านเพิ่นนี่ชื่อว่า Barbo ฮ้านเพิ่นจะตั้งอยู่บ้านศรีเมืองนะจ๊ะ อยู่ตรงกันข้ามหรือว่ายับย้ายซ้ายซอยกับปั๊มน้ำมันศรีเมือง